HLab ก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาและพัฒนา Innovative Platform ในด้านของ Healthcare ค่ะ ทุกๆ คนอาจจะเคยเห็นว่าภาพจำของโรงพยาบาลเนี่ยก็คือมีคนไข้มาเยอะๆ มาต่อคิวแออัดรอนานๆ ส่วนคุณหมอพยาบาลก็คือทำงานหนักมาก โรงพยาบาลเนี่ยขาดแคลนอุปกรณ์ เจอปัญหาขาดทุน แล้วก็กลับมาคิดว่าจริงๆอ่ะมันเป็นปัญหาเชิงระบบ แล้วเราจะทำยังไงให้ตัวทรัพยากรที่มีจำกัดแบบนี้สามารถบริหารจัดการให้ทั้งคนไข้ก็เข้าถึงได้ แล้วก็คุณหมอพยาบาลเองเนี่ยก็ทำงานน้อยลง และโรงพยาบาลเองไม่ต้องเจอกับปัญหาขาดทุนค่ะ motto ของเราก็คือ re-engineering healthcare system เราจะถอดระบบมันออกมาใหม่ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปว่าการให้บริการในโรงพยาบาลเนี่ยควรที่จะเป็นยังไง เราจะเข้าไปปรับปรุงระบบให้ระบบเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพการรักษาต้องดีขึ้น ตัวระบบเวนติของเราอะค่ะก็จะเป็นทั้งซอฟต์แวร์ solution เนี่ยเข้าไปติดตั้งที่โรงพยาบาล เพื่อช่วยให้พยาบาลเนี่ยสามารถมองเห็นสถานการณ์ภายในห้องฉุกเฉินได้ตลอดเลย แล้วเขาก็สามารถที่จะบริหารจัดการเข้าไป attach ได้ แล้วก็ไปให้บริการรักษาต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว สอง ปีที่ผ่านมาเราได้ทำพวกแพลตฟอร์มต่างๆ มาติดตั้งกับโรงพยาบาลขนาดใหญ่เลยค่ะ ให้บริการคนไข้ไปกว่า ห้า ล้านคนแล้ว สามารถ save บุคลากรทางการแพทย์ไปได้กว่า สามแสน ชั่วโมง
ที่นี่เนี่ยเราสร้าง product บนความพิถีพิถันครับผม product ของเราทุกชิ้นครับจะต้องมีประโยชน์มี Impact กับทุก Stakeholder ครับ Stakeholder แรกเนี่ยคือ Social Impact ครับ ในที่นี้เนี่ยคือคนไข้ เราจะต้องช่วยให้คนไข้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับบริการสุขภาพที่ดีขึ้น Stakeholder ที่ สอง ก็คือโรงพยาบาลครับ เราจะต้องช่วยให้โรงพยาบาลเนี่ยทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น แล้วก็ให้บริการได้ดียิ่งขึ้น จะทำให้ Stakeholder ที่ สาม และ สี่ ซึ่งคือบริษัทแล้วก็พนักงานเนี่ยอยู่ได้ แล้วก็เติบโตได้ เพื่อที่จะให้เราสามารถเข้าใจเขาได้จริง ๆ ว่าแต่ละวัน User ของเราเนี่ยเจอกับอะไรบ้าง การทำงานของเราเนี่ยเราทำงานแบบ Agile ครับ เราแบ่งการทำงานกันเป็น squad โดยที่ squad หนึ่งเนี่ยจะมีทั้งทีม Business Analytics อ่า User Experience นั่งรวมกับทีม Development ครับ เพื่อให้ทีม Developer เนี่ยไม่พลาดที่จะได้เสนอไอเดียต่างๆ เข้ามาเพื่อให้ Product ของเราเนี่ยมันตอบโจทย์ได้มากที่สุดครับ
สำหรับผมเนี่ยมันจะมี challenge อยู่ สาม อย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือระบบเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจะมี workflow แตกต่างกัน สิ่งที่ทีมเราต้องทำก็คือหาจุดที่เหมาะสมทำยังไงถึงจะพัฒนาออกมาให้ได้ general แล้วก็ config ได้ ส่วนข้อที่ สอง ก็คือมันเป็นระบบ mission critical เพราะฉะนั้นระบบมันต้องถูกออกแบบมาให้ reliable แล้วก็ secure enough ที่จะไม่ทำให้ระบบเนี่ยถูกโจมตีแล้วล่มลงไป ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยระบบเราเนี่ยมันจะต้องใช้ง่ายแล้วก็ลื่นไหล เพราะว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะมีเวลาอยู่กับซอฟต์แวร์น้อยมาก หมอเนี่ยคือเขาต้องโฟกัสกับการทำงานกับผู้ป่วย เพราะฉะนั้นคือถ้าเราออกแบบระบบหรือเขียนโปรแกรมให้สามารถ touch กับระบบได้น้อยที่สุดมันจะยิ่งดี ทุกคนที่เนี่ยก็คือทุกคนมีออกความเห็นเสมอ ยกตัวอย่างเช่นคือถ้าเราจะเปิด service ใหม่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการนัดประชุมเพื่อเอา dev ทุกคนเนี่ยเข้ามารีวิว
ที่ HLab งานดีไซน์อ่ะจะไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ความสวยงาม คนที่จะบอกงานว่างานของเราอ่ะดีหรือเปล่าอ่ะคือ user จริงๆ ค่ะ มันคือความ challenge เลยที่เราจะแบบว่านำเทคโนโลยีอ่ะกับงานดีไซน์อ่ะมาผนวกกัน ที่นี่อ่ะเราอ่ะจะใช้วิธีการทำงานแบบ design thinking ซึ่งเราอ่ะให้ความสำคัญกับ empathy มากๆ มันมันดีมากๆที่เราได้รู้สึกว่า Product ที่เรากำลังทำทุกคนในทีมมีแรงผลักดันการมี ownership กันให้ value ในการดีไซน์ เราอยากจะแก้ปัญหาให้ผู้ใช้งานจริง ๆ
บรรยากาศของที่นี่ก็ค่อนข้างเป็นกันเองแล้วก็เก่ง ทุกคนทำงานกันแบบเต็มที่ไม่ห่วงตัวไม่ห่วงวิชา แล้วก็ใส่กันเต็มที่ แต่ยังรู้สึกเป็นกันเองอยู่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็อยากเก่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันสนุกครับ ผมเขียนโค้ดแล้วผมสนุกอยู่แล้วด้วย แล้วก็มีทีมงานที่ดีทำงานกับทีมแล้วสนุกไม่กดดัน ขนมไม่จำกัดครับชอบมากกินเรื่อยๆ เติบโตทางกว้างแล้วก็ทางแข็งแรงด้วยครับเพราะพอกินเยอะเดี๋ยวต้องชวนกันออกไปวิ่งแล้ว
คนที่เรากำลังมองหาอยู่นะคะ อย่างแรกที่เขาต้องมีค่ะหนึ่งต้องมีลูกบ้า ไม่กลัวว่าจะผิดพลาด เพราะว่านวัตกรรมมันเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเรายังอยู่ในกรอบเดิมๆ แต่อย่างที่สองคิดแล้วอยากได้คนที่ลงมือทำจริงๆ get your hands dirty สุดท้ายความสำคัญที่สุดก็คืออยากจะได้คนที่มีความเข้าใจทั้งตนเองแล้วก็เข้าใจผู้อื่นด้วย ก็เลยอยากที่จะหาคนที่มี ดี เอ็น เอ เดียวกันค่ะมาร่วมงานกันค่ะ